การเดินจงกรม ให้กายเราเนี่ยเคลื่อนไหวแต่ใจสงบนิ่งที่ หลวงพ่อท่านได้บอกก็เป็นสูตรที่เยี่ยมยอด คือเดิน ให้รู้ภายใน เปรียบเทียบได้ชัดเจนนะกับเราไปเดินตลาดไปเดินชมห้างสรรพสินค้าอันนั้นจิตจะมุ่งไปทางภายนอก ส่งจิตออกนอกเป็นสมุทัยก็ได้สิ่งได้ของมาใช้ แต่บัดนี้เรามาเดินเนี่ยตามรอยองค์พระศาสดา น้อมเข้าสู่ภายใน อากาศจะร้อนทรายจะนิ่ม จะมีหินแข็งๆมีก้อนกรวดเราก็ต้องเพียรให้ผ่านด้วยความสงบด้วยความนิ่งเหมือนเส้นทางชีวิตของเราเดินคือน้อมเข้าสู่ภายในกายเคลื่อนไหวใจสงบนิ่ง ทำความรู้สึกที่ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นทุกย่างก้าวเราจะก้าวตามรอยองค์พระศาสดาก้าวตามรอยทานศีลภาวนาก้าวตามรอยศีลสมาธิปัญญา ความ พิเศษในจิตก็จะเกิดขึ้นสมาธิก็จะหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่ง การเดินจงกรมนี้มีอานิสงส์หลายอย่าง หนึ่ง บุคคลที่มากด้วยจงกรม จะทำให้มีอาพาธน้อย มีโรคน้อยถูกกับเราทั้งหลายเลยอยู่ที่นี่มีแต่คนมีโรคแม้แต่พระอาจารย์เองดังนั้นต้องมากด้วยจงกรมประการที่สองอาหารจะย่อยง่าย ท้องจะไม่ผูกอาหารย่อยง่ายท้องจะไม่ผูกระบบต่างๆเส้นประสาทต่างๆมันจะมีการเกิดกระตุ้นมีการไหลเวียนระบบเลือดลม ผ่อนคลายเยือกเย็นแล้วก็เป็นสุข ประการต่อไปจะมีความอดทนในการทำความเพียร ไม่ย่อหย่อนในทีนี้จะใกล้จะไกลอดทนในการเดินทางไกล ประการสุดท้ายสมาธิใดธรรมะข้อใดที่เกิด ขึ้นจากการพิจารณาในการเดินจงกรมจะตั้งอยู่นานจะไม่เสื่อมคลายง่ายๆและอานิสงส์จากการเดินคือหลังจากการเดินแล้วเมื่อเรามานั่งทีนี้ กายจะผ่อนคลายสบายเยือกเย็นเป็นสุขสมาธิจะเกิดเร็ว ยังไม่ต้องเชื่อพระคุณเจ้าพรุ่งนี้ เดินกลับมาแล้วสำรวมจิตเอาไว้แล้วลองมานั่งดู ท่านจะมีความเนียบในกายในใจมีความผ่อนคลายสบายเยือกเย็นเป็นสุขกายจิตเรารวมเป็นหนึ่งไม่กระวนกระวายนิ่งสงบเลย พระอาจารย์นี่เป็นคนที่จิตไม่สงบบวชใหม่ๆ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็แล้ว จัดไปเลย8 ชั่วโมง8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น พอไปนั่งทีนี้ ไม่รู้สงบอะไรเนี่ยดับไปหมดเลยไม่มีแม้แต่กายมันเบามีแต่จิตผู้รู้ว่างๆสว่าง โอ้เป็นจริงจะต้องพิสูจน์8 ชั่วโมงนะต้องมีจงกรมเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถแต่ในการเปลี่ยนให้ครองสติเอาไว้ เรามานั่งดูลมนี่เกิดความสงบเวลาไปเดินเนี่ยระวังมันอยากจะคุยกับเพื่อนเพราะวาจามันถูกปิดเอาไว้ คือวิตกวิจารเราระงับมีแต่ปีติสุขเป็นหนึ่งถึงเวลาเดินจงกรมแล้วให้ครองจิตเอาไว้ครองสติเอาไว้ อย่าพูดสมาธิจะหลุดแล้วกำหนดความรู้สึกเดินไปได้เลย มันจะเชื่อมและต่อเนื่อง แม้ที่สุดขณะมานั่งทีนี้ก็กำหนดจิตต่ออิริยาบถเปลี่ยนไปแต่จิตเรายังเท่าเดิม สมาธินี่คือความตั้งมั่นคือหิน เมื่อเสียงเกิดขึ้นเนี่ยให้ จิตของเราเหมือนหินเหมือนลมมากระทบหินเนี่ย ไม่มีรำคาญไม่มีอึดอัดขัดเคืองสิ่งใดถ้าได้สมาธินะทุกคนทำได้พื้นฐานของศีล8ศีล227นี่คือพื้นอย่างดีเลย กำหนดนิดเดียวแค่สงบวาจาสงบกายเหลืออย่างเดียวคือใจเอาลมหายใจใส่เข้าไปสติไว้ที่ใจไม่ยากหรอกท่านจะเกิดเป็นทิพย์รวบรวมบุญบารมีที่สั่งสมมาปฏิบัติธรรมปีนี้ ขอน้อมจิตถึงความสงบเมื่อสงบแล้วให้พิจารณา ไตรลักษณ์ เห็นอะไรประเสริฐที่สุดเห็นพุทธะก็ว่าประเสริฐแล้วแต่ในพุทธะบอกสิ่งใดทีนี้มันจะเชื่อมต่อแล้วนะ บุคคลใดเห็นสังขารทั้งหลายทั้งปวงว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์มิใช่ตัวตนเขาย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจด อันเป็นสิ่งประเสริฐที่สุดเนี่ย เราก็ต้องเอาสมาธิที่เราบำเพ็ญเนี่ยจะมากจะน้อยก็ตาม ให้น้อมเข้าไปเห็นไตรลักษณ์ ให้ไปพิจารณาเห็นร่างกายของเราขันธ์ห้า อารมณ์ต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้รวมเข้าไปที่ความไม่เที่ยง ไม่เที่ยงสักอย่างเลยเราผ่านมามากแต่เรายังไม่เห็นด้วยสมาธิจิตไม่มีสภาพจำดังนั้นต้องมีการนั่งสมาธิ เพื่ออบรมจิตจิตที่มีสมาธิอบรมจะเกิดปัญญาจะเกิดความสว่างจะมีความแจ่มแจ้ง เมื่อเขาจำว่ามันไม่เที่ยงเมื่อเขาแจ่มแจ้งแล้ว ถึงจะไปละคายราคะโทสะโมหะได้อันนี้เป็นสูตรของการปฏิบัติ ลำพังเราฟังเราพูดเราคุย มันอยู่ภายนอกมันยังไม่เข้าถึงจิตแต่ถ้าจิตดวงใด เห็นความไม่เที่ยงเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดานั่นแหละคือเห็นธรรมดังพระคุณเจ้าอัญญาโกณฑัญญะพระสงฆ์รูปแรกท่านเห็นอะไรก็เห็นตรงนี้แหละเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดา อันนี้คือการเห็นที่ประเสริฐเลิศล้ำพระสงฆ์องค์แรกเกิดขึ้นในโลกรัตนตรัยครบสามทีนี้เราก็จะมาลงรายละเอียดว่า อะไรคือสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นที่เกิดขึ้น อารมณ์ ทุกคนมีอารมณ์มีความคิด จิตของเราที่เป็นขณะจิตที่คิดเกิดดับนั่นแหละ ดังนั้นเมื่อจิตสงบนี่ดูความคิดมันจะเห็นความคิดดูลมลมหายใจยาวลมหายใจสั้น รู้สึกไปเรื่อยๆ เสียงจะเกิดอะไรจะเกิดอย่าทิ้งลม ควบคุมลมไม่ให้หยาบไม่ให้ละเอียดให้อยู่กลางๆถ้าควบคุมลมเป็นกลางได้กายก็จะสบายใจก็สบายอัศจรรย์มาก คนเราเนี่ยเวลามีสิ่งมากระทบเกิดความโกรธลมมันจะเปลี่ยน สังเกตตัวเองไหมเด็กที่ร้องไห้นะไม่ได้ดังใจนะ เวลาเขาจะร้องไห้เขาจะ มีการกั้นลมลมไม่ปกติเลย สืบลมหายใจแบบผิดปกติโทสะก็เลยเกิดขึ้นเรียกว่าคุมไม่อยู่ แต่ทีนี้เทคนิคอานาปานสตินี่ถ้าเราควบคุมลมได้ คือโทสะเราควบคุมไม่ได้เพราะมันเกิดไวเกิดไวดับไวมีโทษมากพระศาสดาให้ดูลมเอาไว้ ฝึกดูลมไว้ล่วงหน้าเลยถ้ามีสิ่งมากระทบถ้าควบคุมลมหายใจไม่ให้อึดอัดขัดเคืองให้ปกติได้จิตก็จะปกติ ไม่ว่าจะมีสิ่งใดกระทบก็เฉย เพราะเราควบคุมลมได้เป็นปกติก็เท่ากับควบคุมจิตเพราะจิตอยู่ที่ลม ดังนั้นอานาปานสติมีอานิสงส์มากด้วยประการประมาณนี้ด้วยประการอย่างนี้ เมื่อดูลมเราจะเห็นจิต ดูไปเรื่อยๆเนี่ย จิตสงบนี่ มีความคิดอยู่ข้างๆจิต สังขารตัวนั้นคอยปรุงคอยแต่งไปอย่างนั้นอย่างนี้ความคิดมีแต่จิตสงบอันนี้ใช้ได้ดูลมจะเห็นความคิดเราก็เอาสติไปดูความคิดทีนี้ เมื่อเห็นความคิดเกิดดับนั่นแหละเรียกว่าเห็นธรรมสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาความคิดดีเกิดขึ้น ดูกำหนดไปเรื่อยๆดูลมไปเรื่อยดูความคิดความคิดดีดับไปไม่ดีผุดขึ้นมา ไม่ดีก็ไม่ใช่เราทีนี้ไม่ดีก็ดับเกิดดับแบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆถ้าเราเห็นสิ่งนี้เราจะมีการปล่อยการวางการละ คือถ้าเห็นความไม่เที่ยงพิจารณาความไม่เที่ยงความจางคายมันจะเกิดขึ้น อ๋ออารมณ์มันมาหลอกเรา คนอื่นก็คงเป็นแบบนี้ที่โมหะโทสะ รู้ไม่เท่าเอาไม่ทันในอารมณ์แห่งตน มันมาผสมจิตเฉยๆมันเป็นสังขารความปรุงแต่งสังขารที่เป็นบาปอกุศลเพราะไม่ได้ฝึกความคิดที่ดีไงไม่อยู่ในทานศีลภาวนาไม่มีการเห็นที่ประเสริฐยอดเยี่ยมไม่ได้ฟังสิ่งที่ยอดเยี่ยมไม่ได้มีศรัทธาอันยอดเยี่ยมไม่ได้ศึกษาในสิกขาที่ยอดเยี่ยมไม่ได้มีการอุปถากยอดเยี่ยมไม่ได้มีอนุสติอันยอดเยี่ยม จิตดวงนั้นก็จะมีสังขารปรุงแต่งที่เป็นอกุศล ก็จะส่งออกมาที่กายหยาบคำพูด เมื่อจิตกายวาจาครบองค์ก็เป็นกรรมขึ้นมาดังนั้นการดูลมเนี่ยเราจะเห็นจิตดูจิตจะเห็นความคิดเห็นสังขารเห็นความปรุงแต่งมากมาย ทำอะไรไว้อดีตนานๆหลายสิบปีก็ยังจำได้ เอ๊ะมันเซฟข้อมูลไว้ดีจริงเลย โอกาสเนี่ยเราจะฟอร์แมตจิตเราได้ทีนี้ต้องให้สงบก่อนพร้อมแล้วทีนี้ละเลย ละอกุศล พิจารณาเห็นจิตนั้นไม่เที่ยงวางซะไม่ใช่เรา เกิดดับวาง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 เราห้ามความคิดไม่ได้ความคิดห้ามไม่ได้แต่ สามารถเจริญสติ ละวางความคิดนั้นได้ ความคิดมีแต่ไม่ยึดถือ นี่แหละคือไม่ยึดมั่นถือมั่นคือไม่ยึดในความคิดที่เป็นอกุศล สิ่งที่เป็นกุศลดำรงทรงไว้แยกแยะ ดูจิตดูใจตัวเองก็จะเป็นคนที่มีความงาม มีความนิ่งไม่เป็นอันตรายต่อตนเองไม่เป็นอันตรายต่อคนอื่น เรียกว่าเสือก็หักเขี้ยวแล้วถ้าเป็นงูก็รีดพิษแล้วปลอดภัยเพราะการเห็นการเฝ้าดูสิ่งที่เป็นบาปในจิตในใจดังที่บอกว่าศิลปะการฝึกจิตการฝึกความคิด ให้น้อมเอาพระธรรมที่ประเสริฐเลิศล้ำนี่เข้ามาเพียรกระทำด้วยกายวาจาใจ ฝึกหัดใจ ฝึกหัดวาจา ปฏิบัติวาจา ปฏิบัติกาย ปฏิบัติใจของเราให้เป็นธรรม และท่านก็จะมีความงดงาม เข้าถึงธรรม เข้าถึงพุทธะ ถึงพุทธะก็ถึงสังฆะ ทั้งสามนี้หล่อหลอมรวมเป็นหนึ่ง ก็คือตัวเรา โดยนามธรรม พุทธะก็คือพ่อผู้ยิ่งใหญ่ ธรรมะก็คือการเพียรกระทำการดำรงทรงไว้เหมือนที่เรามา สังฆะก็คือพระสงฆ์เนี่ยคือดังรูปขององค์พระศาสดา พระคือผู้ประเสริฐ ผู้เลิศ ผู้สูงส่ง ผู้ให้อภัย ผู้ไม่อาฆาตจองเวรใครๆ ดังนั้นการปฏิบัติธรรมก็คือศิลปะในการใช้ความคิดในการฝึกจิตแห่งท่านทั้งหลาย บารมีก็คือตัวเราเอง จิตเราเอง ครูบาอาจารย์เป็นแบบอย่างบอกกล่าว ให้กำลังใจ เป็นสักขีพยานแผ่เมตตาให้ แต่แม้ที่สุดแล้ว ตัวเราก็ต้องละต้องวาง ต้องเพ่งโทษตนเอง ถึงจะเป็นบัณฑิต และก็ละโทษนั้นได้ด้วยตนเอง จับโทษในใจของตัวเองให้ได้ แล้วก็รีบละเสีย โอกาสมีไม่มาก เหลืออีกไม่กี่สิบปี ไม่เยอะนะ ไม่นานนะ ปีหนึ่งเนี่ยแป๊บเดียว 5 ปีเนี่ยแป๊บเดียวนะ เราก็พูดไม่ใช่เลยว่า เร็วจัง เวลาเร็วจัง โอ๊ย ผ่อนรถคันนี้แป๊บเดียวหมด เร็วจัง ในความเร็วนั้นความตายก็มาเร็วเหมือนกัน ในโอกาสเนี่ยที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยรีบเร่ง เวลามีน้อยซะเหลือเกินในโลกมนุษย์นี้ โอกาสเต็มที่เราทำได้ ความประเสริฐเลิศล้ำรอเราอยู่ทั้งหมด แค่น้อมจิตสิ่งต่างๆ อย่างที่กล่าวมาก็จะหลั่งไหลเข้าไปในกายในจิตของท่าน ท่านก็จะเป็นคนที่มีความประเสริฐ มีความยอดเยี่ยม มีความเลิศล้ำ